การทำดีย่อมได้ดีการทำชั่วย่อมได้ชั่วเสมอมา ปัดไม่ออกอันนี้ใครทำดีอยู่ที่ไหนก็ดี อยู่ที่แจ้งก็ดีอยู่ที่ลับก็ดี ใครทำชั่วอยู่ที่แจ้งที่ลับก็เป็นความชั่วตลอดไป อันว่านัตถิโลเกละโหนามะ ความลับย่อมไม่มีในโลกแม้จะลับหูลับตาใครแต่ก็ไม่ลับสำหรับผู้ที่ทำเสียเอง ทำอยู่ในที่มืดทั้งดีทั้งชั่วก็เป็นดีเป็นชั่วอยู่ในที่มืด ทำในที่แจ้งก็เป็นดีเป็นชั่วอยู่ในที่แจ้งเพราะฉะนั้นจึงรักษาตน ให้ดีอยู่ในสถานที่ทุกแห่ง ไม่ว่าที่แจ้งที่ลับดีอยู่กับเราไม่ดีอยู่กับที่แจ้งที่ลับ พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติ แบบฉบับของชาวพุทธเรานี้ก็เป็นแบบฉบับที่เหมาะ ถูกต้องเหมาะสมดีแล้วทุกอย่าง หาที่ต้องติไม่ได้ ผู้ที่มาแสดงแบบให้เราฟังก็คือพระพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกของโลกไม่มีใครเสมอเหมือน ว่าพระทัยคือใจก็บริสุทธิ์สุดส่วน ธรรมก็บริสุทธิ์ นำมาสอนโลกก็เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่าง